สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
มาทำให้ตัวเองเพิ่มความมั่นใจขึ้นมาครับ
นี่อยู่กับผมเอง
อาจจะมีตื่นเต้นนิดๆ
ติ้วติ้วเห็นไหมติ้วติ้ว
มีตื่นเต้นบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าจะตรงกับกรรมการหรือเปล่านะครับอันโน้ตครับ
คนเดิมไม่มีเปลี่ยนเห็นตัวกระโดดติ้วจิ๋วไหม
ผมชอบลูกเอื้อนมากนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า
นั่นแหละก็
มันสบายๆในวิธีการร้องมาก
เรื่อยกัน เลย
ครูทำได้ดีได้มีเสน่ห์
มาแล
ผมผมหนักใจใน้วิธีให้คะแนนมาก
วดุยดุย
แพ้ชนะไม่ใช่อยู่ที่คะแนนผมนะครับ อยู่ที่ครูและครู
ไม่กดล่ะ
จะซื้อใจกรรมการได้มากน้อยขนาดไหน แต่ทำดีทั้งคู่ครับ
กด
ครับผม
อ้าว อ้าว
ท่ามกลางความกดดัน
กด
ที่พี่ไทย
กดเดี๋ยวนี้
คนแรกก็ทำไว้ได้ดีค่อนค่อนข้างดี มันก็เลยอาจจะต้องแบกภาระพอสมควร ออกสตาร์ทเห็นเลยอะมันมีมันมีสีสีมีแววแวว
แบบนี้ค้างวะเนี่ย
แล้วมีหลายๆจุด มีหลายจุดที่
เพชรอยู่ตรงหน้าแล้ว
ไม่ถึงกับเพี้ยนอะมันเหมือนจะไปสูงนิดนึงหรือจะไปเตี้ยนิดนึงแต่ว่าคือมันถ้าคนฟังฟังเพลงคนที่คุ้นชิน
นี่มันขวางอ่ะ
ก็จะรู้สึกว่าอืมมันยังไม่เสถียรกับตัวโน้ตคีย์นั้นตัวนั้นตรงคีย์เป๊ะอะไรเงี้ยแต่ชอบพลังเสียงมาก
กดไม่ได้ งั้นก็เปลี่ยนแบบ
และชอบ ท่ายืนของเขาในขณะที่ยืนมันเหมือนตั้งแต่ยืนเลย คือทรงทุกอย่างก็เป็นศิลปิน แบบ เนี่ยแหละบางทีองค์ประกอบหลายๆอย่างมันมารวมๆแล้ว
ผ้าบ้าน
ก็เดี๋ยวดู
ใหญ่ๆหน่อย
วัดกันว่าสู้กันได้แค่ไหนอะไรมันเหลื่อมล้ำกัน
ประมาณนี้
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับขอให้ครูโชคดีครับ
เล็กๆ
ขอบคุณครับ สูสีมากครับ
Don't
ได้ ก็คล้ายๆกันเสียก็คล้ายๆกัน
freeze the room
คู่นี้สมศักดิ์ศรีมาก อยากจะชื่นชมเป็นเบื้องต้นเลย ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะว่าทั้งปรุงและภูเนี่ยมีต้นทุนที่ดี
แบบเดิมเจ้าเก่า
ภูเนี่ย มีอาการเกร็งอีกแบบที่แตกต่างจากปรุงปรุงเกร็งเพราะเพราะความตื่นเต้น แต่ภูเนี่ยเกร็งเพราะท่องท่ามาเยอะ มีภาระในการจับเยอะในขณะร้อง
เสียงดัง
เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับปรุงแล้วกลายเป็นว่ากัน ทั้งที่เสียงดีเหมือนกัน และก็เอาชนะลูกยาก
ออบบี
จุดอ่อน้ก็เป็นคล้ายๆกันแต่แตกต่างในรายละเอียด
ไม่หยุด
สู้กันอย่างเต็มที่
ปรุม
เดี๋ยวรอรายละเอียดครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับผม โอเคฮะคุณพี่บูครับได้ฟังแล้ว
เองบังอาจทำขนาดนี้ได้ไงภูกาบาท
จากที่ทางกรรมการทั้งสามท่านนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับ คือ คู่ต่อสู้
ผมต้องหลีกเลี่ยงจาก
น้องภูเนี่ยทำมาตรฐานไว้สูง ถึงแม้ว่าเราจะไม่คิดแต่มันก็มีแป๊บๆเข้ามาว่าเฮ้ยเราจะหลุดไหมตรงนี้เราจะหลุดหรือเปล่าตรงนั้นเราจะ
ภูกาบาท ชิว ปูลังเตรก
ยังไง มันก็เลยทำให้เกิดมีประมาทนิด
โอแหลกชิบหายเลยสุดท้ายก็รอดจากอากาศ
เอาละครับมาถึงเวลาของการที่เราจะต้องมาตัดสินกันนะครับเดี๋ยวเชิญน้องปรุงเลยครับเชิญคร
ยังมาแหลกอันนี้อัีก
บ นี่คือคู่ที่สองของวันนี้นะครับ หนึ่งคนจะได้ผ่านเข้าสู่รรอบต่อไปหนึ่งคนต้องตกรอบกลับบ้านไปนะครับ
อื ม
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวคณะกรรมการต้องตัดสินนะครับซึ่งคณะกรรมการในคนละหนึ่งเสียงนะครับ
ไม่ได้
เลือกผู้แข่งขันที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
วิวเป็นไง
ผู้แข่งขันคนไหนได้สองในสามเสียงจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเชิญคณะกรรมการตัดสินครับ
เร็วปะล่ะ จะเข้ารู้ได้
คนแรกใครดีครับ
ก่อน
พี่สุครับ
เข้าไม่ได้ช่างมัน
เชิญครับ
เอ้ยเสียดายนะหนา
แค่เอาถือเนี่ย เนี่ยอันนี้ถือมา
เสียดายมากๆคือต้องบอกว่าทั้งสองคน
แล้วก็กินก่อน แล้วก็ตึ๊ด
มีต้น ที่ดี
เก็บนี้แม่งทั้งหมดเลย
มีองค์ที่ครบมากกับการที่จะเป็นศิลปิน
เก็บหมด ดูเก็บแม่งมาหมดตู้อะ
มีเสน่ห์เป็นคนละอย่าง แต่ก็ต้องเลือกแล้วก็ตัดสินแล้วคนที่
ไม่ต้องกิน น้ำทั้งหมดเป็นของข้า
พี่สุเลือกคือ
ลุ้นคะแนนแรกจากพี่สุนะครับ
เรียบร้อย
สองในสามเสียงครับจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
กรุงค่ะ
อันนี้มันติดบั๊ก
กรุงนะครับของน้องกรุงนะฮะนำไปก่อนหนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนนะครับเอาละครับถ้าเสียงต่อไปนะฮะเป็นชื่อน้องกรุงก็ถือว่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนะครับ
ก็เอาอันใหม่มา ใช่ไหม ไม่ใช่ ผมจำได้มันมีอันหนึ่ง
งั้นพี่สุก็ต้องลุ้นหน่อยนะฮะถ้าอยากจะ
โอ้จะได้อาร์
จะต้องเสมอให้ได้นะฮะอ่ะ
พี จี มา
คนต่อไปใครดีครับ ครูสลาเชิญครับ
คู่นี้มี
แล้วดูซอมบี้โอ้
จุดเด่น
โอ้กูตายแน่เออ
คล้ายๆกัน และก็มีบาดแผลคล้ายๆกันด้วย
ยืดเดะ
ต่างกันในรายละเอียด
อู้
นะครับและส่วนตัวครู
จบเลย
ให้ชนะ กันแค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นเอง
เห็นกับการพูดว่าคะแนนสูสีกันผมก็
โอ้เกิดมาตายแล้วก็ตายในวินาทีสุดท้าย
เริ่มหวั่นๆเหมือนกันนะว่าผมจะผ่านหรือเปล่าหรือว่าพี่ครูจะผ่านเข้ารอบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ วิตกกังวลครับ
ไม่มีมีแต่ตายมีแต่ตายแล้วมีแต่ตายแล้วมีแต่ตายแล้วมีแต่ตาย
และคนที่ชนะก็คือ
เฮ้ย คุณผู้ชม ผมลงหน
มาลุ้นคะแนนนี้กันนะครับว่าจะเป็นของใครนะครับใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
โอ้ย เพื่อนเห็นผมไหมเนี่ย เพื่อน เพื่อนเห็นเราไหมเพื่อนเห็นเราไหม สะดุดล้มตายไงนะ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
กรุงครับ
โอ้มันได้ไปเลยยิงกูทิ้ง
กรุงนะครับสองเสียงสองคะแนนนะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนเลยนะครับ
กูติดบั๊ก หยุด ยิง หยุด please stop
อาโน้ต ครับเสียงที่สามให้ใครครับ
บึ้มนั่นแหละ
ผมก็ให้ชนะกันนิดเดียวเหมือนกันครับครับ
เบาดิเห็นไหม
กรุงครับ
เบาดิเห็นผมไหม
กรุงนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับโอ้
ได้ไหม โอ้ดูผมอู้
รอบนะฮะกลับบ้านไปก่อนอ่ะ
อู้
พูดถึงความรู้สึกนะฮะได้มาแข่งขันกับเราในวันนี้กับไมค์ทองคำครั้ง
ว้า เหยียบทิ้งเหยียบเหยียบ
ก็ ดีใจครับผม
เออ
ถึงจะตกรอบก็ไม่เป็นไรนะครับครับ อย่างน้อยก็
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมติดบั๊กอยู่วะ
เป็นประสบการณ์
ผมไม่เคยติดบั๊กอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ได้มาถึงจุดนี้ก็ถือว่า
อุ้ยตายแล้ว
ตัวเองก็
โอเคหายกับการ
ประสบความสำเร็จ
การบั๊กแล้ว
ในระดับหนึ่งแล้ว ครับผม
ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่ผม
ครับ อย่างที่คณะกรรมการบอกมันสูสีกันมากห่างกันแค่นิดเดียวจริงๆเฉียดฉิวมากๆเลย
เดท นี่ไงเดทดับเบิลทู โอ้มันมีแต่ตายแล้วก็มีแต่ตายแล้วก็มีแต่ตายแล้วก็มีแต่ตายตายตาย
น้องปรุงนะครับอยากจะบอกอะไรพี่ภูมิไหมฮะ
คือก็ไม่อยากจะเสียใครเหมือนกัน
ตายแม่งทุกที่ทุกเวลา
คือ
ไปขึ้นรถเมล์เลย
พวกเราก็ สนิทกัน <laughs> ได้
นี่ไม่โดน
ครับ
คุยได้ปรึกษากัน
ดูนะผมจะไม่มีวัน
ก็เป็นกำลังใจให้ให้พี่ภูมินะครับ
ที่จะเดท
ยังไงก็สู้ๆนะครับ
แดดแดดแดด
ครับ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับพี่ภูมิด้วยนะครับต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนนะคร
มันหนีบศพ
ครับ
ับ
แรงชิบหาย อันนี้ก็เฟดดี้
แน่นอนครับผู้ที่เข้าสู่รอบต่อไปคือน้องปรุงครับ
เออ ผมมีวิธีเปิดประตู
เดี๋ยวช่วงหน้าครับอีกหนึ่งคู่คู่สุดท้ายของวันนี้จะเป็นใครต้องติดตามครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ใส่รหัสกันเลย
ไมค์ทองคำครั้งที่เก้ารอบน็อกเอาท์
ต้องเปิดได้ได้
คู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างหมูแฮมและหมอกวางครับ
เกมไม่ได้ละ เฮ้ยแค่หัวหาย ทุกคนกลายเป็นหน้าที่ ปิด เป็นไงผมแค่หัวหายโคตรเท่ ตายตายตาย บิ มองขามัน
ครูมองว่ามีปัญหาเรื่องการเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำ
อ่ะเอากดเลยเพื่อนกดเลย
ทุกครั้งเวลาไปไหนหนูก็จะมีแม่เลี้ยง
เย้ double size ซอส
แล้วเหมือนวันนี้มันเหมือนมันสู้สุดเหวี่ยงจริงๆ
เออ เออ เออแกจะรู้ว่าฉันมีแกไปดับ เฮ้ยวิ่งตัดคอขาด เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าตัดหลังขาดนะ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  ตัดหลังขาดตัดหลังขาด เชื่อ เอาไหนเปล่าเอาไหนเปล่า ไหนเปล่า ระเบิดไหมแกเออฟันตายแล้วก็หยิบระเบิดมา เย่ผมจะไม่มีวันฆ่าใครนะ ผมไม่ฆ่าใครขี้เกียจฆ่า แต่แค่เอาดาบฆ่าทิ้ง
เนสกาแฟเบลนด์
เอา เอาระเบิดทุกที่เลย โอ้ ดีชิบหาย ร่างสลายไป ห้ามมีระเบิดทุกคนเลย ห้ามมีระเบิด ห้ามมีระเบิด ไอ้นี่ผมจำได้มันมีหยิบระเบิดมาห้ามมีระเบิด เว้ยระเบิดนายสามารถจัดการ monster ได้ <laughs> monster เปิดมาบึ้มหนึ่งทีร่างแตกไม่ได้เกิดเล่นเลย สม กาก กระรากราก จอก จอก เอ้ยอย่าเด้งมันงี้อุ้ยเกือบตาย รอรอรอ monster บอกว่าให้กูเป็นบริเกิดได้เด้อ อือ frame rate ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ลบหนึ่ง ไม่มีวันที่จะได้กลับมาอีก ต่อไป
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่าใช่กว่าเดิม ลองยัง
เฟดดี้มันมี Easter egg อยู่นะ เออโอเค ห้ามใครกดไอ้แง่กดตาย เออเนี่ยไม่ไม่ว้า ดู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 
ช่วยจัดการไวรัสและ พี เอ็ม
แม่งเอ้ย
มากกว่าความเย็นสบายเพื่อลมหายใจของคุณ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยี่สิบสี่
เวท
เดือน รับคืนสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เอา มันก็ขอตัว ไปก่อนแล้วกัน บาย